เล่ามังงะเทวดาหน้าโฉดเล่มที่ เจ็ด บทที่ สามสิบสอง อิคุโนะบ้าเลือด คุโรดะฟื้นมาจากอาการสลบก็งงว่าตัวเองเป็นอะไรลูกน้องของเขาก็บอกว่าคุโรดะซังโดนยายนั่นซัดทีเดียวจนหลับไปเลยคุโรดะก็สงสัยว่าทำไมเขาถึงปวดท้ายทอยลูกน้องของเขาก็แก้ตัวว่าอิคุโนะหลบหมัดซ้ายตรงของคุณคุโรดะได้แล้วก็สวนหมัดเข้าไปเต็มๆท้ายทอยจนคุณคุโรดะล้มลงสลบไปเลยแล้วเขาจึงชวนลูกน้องของเขากลับบ้านโดยที่ไม่คิดที่จะปลุกหัวแดงขึ้นมาเพราะมันทำตัวไร้ประโยชน์แพ้แม้กระทั่งผู้หญิงแถมยังพบว่ามีคนสลบอีกเกลื่อนอิคุโนะเธออาละวาดใส่ทุกคนแบบไม่เลือกหน้าตัดภาพมาที่เรียวโกะชั่วโมงพละวันนี้ครูผู้สอนโดนเรียกตัวไปอย่างกระทันหันทิ้งให้พวกเด็กๆซ้อมกันเองทุกคนก็ต่างพูดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นสงสัยว่าต้องมีเรื่องทะเลาะวิวาทแน่ๆครูถึงโดนเรียกตัวไปแบบนี้ระหว่างนั้นเองอิคุโนะเธอก็ถีบนักเรียนชายล้มลงแล้วก็ซัดอีกสองคนจนร่วงจากนั้นยังพุ่งเข้ามาเตะที่เรียวโกะแต่เธอก็ป้องกันเอาไว้ได้อิคุโนะบุกไม่หยุดส่วนเรียวโกะก็ไม่ตอบโต้เอาแต่ป้องกันจนมีจังหวะหนึ่งเรียวโกะเธอเผลอสวนเข้าไปเต็มหน้าของอิคุโนะทันทีและพวกครูก็โผล่มาพูดขึ้นว่าเดี๋ยวเถอะทำอะไรกันคนที่ใส่ชุดนักเรียนน่ะมานี่สิอิคุโนะได้ยินแบบนั้นเธอก็วิ่งหนีไปทันทีครูเข้ามาถามเรียวโกะว่าเธอเจ็บตรงไหนหรือเปล่าแต่เธอก็บอกว่าไม่เป็นไรมากครูจึงประกาศให้นักเรียนทุกคนรีบไปเปลี่ยนชุดแล้วกลับไปที่ห้องเรียนห้ามมาเดินเพ่นพ่านเด็ดขาดเรียวโกะก็พูดกับเพื่อนว่าแววตาของอิคุโนะน่ะเย็นชาและน่ากลัวจริงๆเพื่อนของเธอตอบว่าแต่ก่อนเรียวโกะก็เป็นแบบนี้เหมือนกันนะแต่ตอนเนี้ยเรียวโกะเปลี่ยนไปเยอะตั้งแต่รู้จักคิตาโน่คุงแต่ก่อนฉันก็กลัวเธอเหมือนกันแต่ตอนเนี้ยเธอดูสดใสขึ้นมากเลยนะฉากต่อมาที่ห้องม สี่ทับสิบเอ็ด ตอนนี้เป็นเวลาเลิกเรียนครูก็บอกให้นักเรียนทุกคนรีบกลับบ้านและเดินกันไปเป็นกลุ่มเพราะตอนนี้มีคนไล่ทำร้ายร่างกายเด็กผู้ชายไปหลายคนถึงแม้ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครทำแต่ก็มีข่าวลือว่าอาจจะเป็นเด็กผู้หญิงทาเคฮิสะก็ไม่เชื่อว่าจะเป็นฝีมือของผู้หญิงคิตาโน่ก็พูดเสริมขึ้นมายังไงก็ต้องเป็นผู้ชายแน่นอนเพราะคำว่าอันธพาลน่ะแปลว่าผู้ชายที่ชอบใช้ความรุนแรงทาเคฮิสะก็ตอบว่ามันไม่น่าจะใช่อย่างนั้นนะครับคุณคิตาโน่คิตาโน่เห็นอิคุโนะเดินกลับคนเดียวจึงรู้สึกเป็นห่วงเลยบอกให้ทาเคฮิสะเดินกลับไปคนเดียวก่อนพร้อมเตือนว่าให้ระวังตัวเอาไว้ด้วยเรียวโกะก็พูดแบบเดียวกันกับเพื่อนของเธอเธอรู้ว่าอิคุโนะต้องรอสู้กับเธอที่ไหนสักแห่งแน่นอนถึงเพื่อนเธอจะห้ามแล้วก็บอกให้ไปชวนคิตาโน่ไปด้วยแต่เรียวโกะเธอก็ดึงดันที่จะไปจัดการเรื่องนี้คนเดียวเธอไม่อยากดึงให้คิตาโน่เข้ามาเกี่ยวด้วยขืนให้ไปสู้ก็แพ้ยายนั่นอยู่ดีเพราะคิตาโน่เขาจะไม่ทำร้ายผู้หญิงอีกอย่างหนึ่งเขาก็ยุ่งกับเรื่องพวกนี้มามากพอแล้วเรียวโกะเธอก็แยกทางกับเพื่อนแล้วมุ่งหน้าไปยังที่ที่เธอคิดว่าอิ